ดีค่ะ เรื่องสั้นวันนี้ เล่าโดยเจ้าป่าคลาทมค่ะ อากาศร้อนเป็นเหตุ ช่วงนี้ในประเทศไทยร้อนมากเป็นพิเศษ ทำให้ประชาชนในชนบทเสียชีวิตเนื่องจากอากาศร้อนเป็นเหตุ จอยสาวน้อยในชนบทที่เพิ่งจบม หก มาหมาดๆ ยังไม่คิดจะเรียนอะไรต่อดี คิดแต่เพียงว่าวันนี้จะหาเมนูอะไรกินดี แต่เธอก็มีเมนูในใจอยู่แล้ว จึงเดินไปบ้านเพื่อนสาวที่ชื่อนก แต่จอยกลับไม่เจอนกอยู่ที่บ้าน เห็นแต่พี่เคน ยืนตากแดด ลำตัวท่อนบนเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ มันไปทั้งตัวกำลังตระเตรียมวางท่อนฟืนเพื่อใช้เผาถ่านไว้ขาย พี่เคน พี่เคน นกอยู่ไหมจ๊ะ อ้าว จอย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ นกออกไปวัดกับแม่เมื่อกี้ หานกทำไมหรือจ๊ะ หนูว่าจะชวนนกไปขุดปูมาทำลาบ ปูหน้านี้มันมันมากลาบอร่อยค่ะพี่ อ๋อ นกกลับมาเย็นๆหน่อย เออ หนูรอไหวไหมล่ะ จอยทำหน้าผิดหวัง ว้า เซ็งจังเลย หนูกลับดีกว่านะ บอกมันด้วยเหรอคะ แล้วจอยก็หันหลังกลับ เธอเดินได้ไม่ถึงสิบเก้า เคนก็ร้องตะโกนตามหลัง เอ้า ให้พี่ไปเป็นเพื่อนไหมจ๊ะขุดปูน่ะ พี่จะเสร็จแล้ว แต่ว่าอากาศมันร้อนมากเลยนะ จะไปอีกเหรอ ไปค่ะพี่ แล้วจอยก็หันหลังกลับมานั่งรอเจ้าเคนที่กำลังหยิบเสียมหยิบเสื้อมาใส่ อ้าว เดี๋ยวพี่เคนจะพาไปขุดใกล้ๆสระน้ำก็แล้วกันนะน้อง เวลาร้อนจะได้กระโดดลงสระกันไปเลย ทั้งคู่เดินไปยังกลางทุ่งนาท่ามกลางแสงแดดร้อน สี่สิบสอง องศา เมื่อถึงจุดหมายก็เริ่มลงมือต่างคนต่างขุดนั่งหันหลังให้กันไม่สนใจกัน เพราะต้องรีบทำเวลาเพราะอากาศมันกำลังจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆ หมวกที่ใส่มาก็ป้องกันได้แค่เล็กน้อย เสื้อที่จอยใส่เริ่มมีเหงื่อไหลออกมาใส่จนเปียกชุ่มไปหมด เหมือนเพิ่งอาบน้ำมาหมาดๆ ทั้งคู่ขุดไปเกือบชั่วโมง พี่เคน พี่เคน ร้อนมากเลยจ้า จอยทนไม่ไหวพักก่อนนะคะ จอยตะโกนบอกเคนที่นั่งอยู่อีกฟากของทุ่งนา เจ้าเคนรีบลุกถือถังปูมาอวด ยื่นให้จอยดู อ้าวดูนี่ปูที่พี่ขุดได้เยอะพอแล้วนะ เราไปนั่งใต้ต้นกำปูกันเถอะ ทั้งสองมานั่งใต้ต้นกำปูใหญ่ที่อยู่ริมสระน้ำ จอยทิ้งตัวนั่งลงถอนหายใจเฮือกใหญ่ เคนแอบหัวเราะและส่งน้ำให้เธอดื่ม จอย ถ้าหนูร้อนก็ลงไปแช่ในน้ำได้นะ พี่จะนั่งรออยู่ข้างบนนี่แหละ จอยจึงรีบทำตามที่พี่เคนบอกทันที มีชายหนุ่มนั่งมองเป็นกำลังใจอยู่ด้านบนขอบสระ เคนถอดเสื้อออกมาผึ่งลม เห็นกล้ามมัดใหญ่ที่ผ่านการทำงานหนักมาทุกวัน ท้องที่แข็งเป็นลอนๆดูเซ็กซี่ ทำให้หญิงสาวต้องแอบมอง แต่แล้วเสียงหวีดร้องตกใจของจอยก็กรีดลั่น ดิ้นไปดิ้นมา พี่เคน พี่เคนช่วยด้วย พี่เคนช่วยด้วย เคนรีบลุกขึ้น กระโดดลงไป เป็นอะไร เป็นอะไร เขารีบกระโจนลงน้ำถึงตัวจอยทันที จอยโผกอด ไม่รู้ตัวอะไรอยู่ในเสื้อ จอยได้แต่ดิ้นไปดิ้นมา เคนกอดเธอไว้ไม่ให้ดิ้น ถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออกเลยจอย ทั้งสองจึงช่วยกันถอดเสื้อออกอย่างทุลักทุเลท่ามกลางเสียงหวีดร้องตลอดเวลาของจอย เคนรีบคว้าเสื้อที่ถอดได้ออกมาเช็คดู โดยลืมสังเกตว่าที่ตัวจอยมีแค่เสื้อตัวเดียวที่ยังปกปิดดอกบัวเธออยู่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ตัวอะไรก็ไม่มี จอยกรีดร้องเสียงดังอีกครั้ง ว้าย มันอยู่ในเสื้อในพี่ ยังไม่ทันเคนจะพูดอะไร จอยก็โยนเสื้อตัวสุดท้ายที่ติดตัวเธอออกขึ้นไปบนฝั่งแล้ว เธอส่งเสียงร้องตะโกนด้วยความหวาดกลัวรีบหมุนตัวกลับมาประจันหน้ากับเคน เกาะไหล่เคนทั้งสองข้างไว้แน่นๆ ทำท่ากระโดดขึ้นกระโดดลง พี่เคนเห็นไหม เคนกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่กับภาพที่อยู่ตรงหน้า จำเป็นต้องเพ่งมองที่แตงโมลูกใหญ่ๆสองลูกที่ลอยกระเพื่อมขยับขึ้นขยับลงอย่างชัดเจน เห็นเนื้อในแตงโมสีชมพูน่ากินชายหนุ่มยืนมือสั่นๆ ยื่นมือไปจับตัวที่เกาะบนแตงโมของจอย นี่ไง นี่ไง ตั๊กแตน แล้วเคนก็ยื่นตั๊กแตนไปตรงหน้าจอย โธ่นึกว่าอะไร ตั๊กแตนอย่างโล่งใจจึงรีบปล่อยมือออกจากไหล่ของเคนโดยลืมไปว่าตัวเองไม่มีอะไรปกปิดเหลือสักชิ้นเลย พี่เคน พี่เคน เราเล่นน้ำต่อด้วยกันสิ เคนทำท่าอึกอักตัดสินใจ ดึงตัวจอยเข้ามากอดไว้ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ พี่มีอะไรจะบอก น้ำเย็นมาก พี่ขอความอบอุ่นจากจอยหน่อยนะ จอยได้ดิ้นเป็นพิธีเล็กน้อย ปล่อยนะพี่เคน เดี๋ยวมีคนมาเห็น ใครก็จะออกมาจากบ้านตอนนี้อากาศร้อนขนาดนี้ไม่มีใครมาหรอก มีแต่เราสองคนนี่แหละบ้า ทั้งคู่เริ่มดำผุดดำว่ายไปมาจนเหนื่อย เคนเลยดึงตัวจอยมาที่ขอบสระแล้วเขาก็เริ่มสอนเธอขุดปูที่ขอบสระอย่างชำนาญ ผู้ช่วยอย่างจอยก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ด้วยพละกำลังที่มีมากมายของชายหนุ่มทำให้น้ำในสระกระเพื่อมกระเพื่อมเป็นคลื่นมากระทบฝั่งเป็นระลอกระลอก เป็นแบบนั้นจนเย็น หลังจากวันนั้น ที่สระน้ำแห่งนี้ก็มีน้ำกระเพื่อมแทบทุกวัน คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ